สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามันประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนตกหนักบางแห่งในตอนบ่ายและค่ำ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จบการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน